เปิดตัวแล้ว vivo Y58 5G ใช้ชิป Snapdragon 4 Gen 2 ให้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว 44 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นกลางรุ่นใหม่ อย่าง vivo Y58 5G มาแล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.72 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2408 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 4 Gen 2 Octa Core ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้ไปที่ 128 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Funtouch OS 14 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.8 และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.05 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 มี 5G มีพอร์ต USB Type C มีทั้งหมด 2 สี ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ fast charge สมาร์ทโฟน vivo Y58 5G มีราคาอยู่ที่ 19,499 รูปี หรือประมาณ 8,600 บาทครับ